วันนี้ come here to pick
ไม่ทันข้างบนสูงมาก มันม่วง
Go to the next two.
<laughs> มันชอบหมวกมาก
ไม่ได้ไม่ได้
ผู้พักผู้มาพักผ่อนกลายเป็นผู้ประสบภัยค่ะ มีอาปริคอต
อืม
สิบกิโลได้ ต้องทำให้มันเป็นอบแห้งแล้วเอาไปขายได้ อืม เนี่ยตรงเนี้ย white color จะเหมือนองุ่น <laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชอบหมวกมันมากเลย
หนุ่ม ครูท้าฉันมาฉันมาฉันมาอีหยาอีหยา
I love you I love your hat. No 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 very high.
Come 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 have to turn around
ดู ดิ ม่วงเต็มเลย
have to turn around go behind behind
ทุกคนวันนี้จุนพามาเก็บเชอร์รี่ค่ะ นี่ มีเป็นสิบต้น แล้วก็เก็บไม่ทันข้างบนสูงมาก มันม่วงแล้วอ่ะ ถ้ากินไม่ทันก็ เสียเลย เสียทั้งต้น ชอบหมวก I love your hat.
I like
<laughs> Farmer.
Farmer
วันนี้เป็น
Farmer
วันนี้เป็นคนสวน นี่
วันนี้ come here to pick the cherry cherry
Yeah, today I pick up cherry.
A lot.
อันนี้ต้นแรกนะคะ อยู่ข้างๆ ยังไม่ไปต้นอื่นเลยเต็มแล้วเนี่ย มีเชอร์รี่ มีอาพิคอส มีทูส what is it? What else? A lot of
Delicious.
แล้วมันก็จะมีเป็นผลไม้ที่แบบ เฉพาะที่เนี่ย only Matcha have, right?
Yes, โกยสัก
ฮะ
โกยสัก
โกจะสับ
means green palm green palm.
กิมพอมันจะเป็นลูก มันจะเหมือนลูกพุทราทุกคน แต่ว่าหวาน มันจะเหมือนพุทราจะมีที่นี่ที่เดียวนะคะ นี่
งานนี้
ว้ายอยู่ อยู่สูงมากเลย นี่ นี่ต้นแรก ลวกไปแล้วก็มี
A lot.
อ๋อ
Too much money.
อืม อืม ทุกคนไป เราไปต้นอื่น One more.
Next tree, next tree over there have to to walk. Go to the next tree.
มันชอบหมวกมาก
ไม่ได้ไม่ได้ Cannot หรอก
จากผู้พักผู้มาพักผ่อนกลายเป็นผู้ประสบภัยค่ะ
That's right.
นี่ห้ามทุกผู้ประสบภัยค่ะ อ่ะ
This guy apricot getting.
มีแอปพลิคอต
Hmm. Bite.
จริงมันต้องเป็นสีส้มไม่ใช่เหรอ It's have to yellow อะไร
Bite, bite.
อืม อืมทุกคนเดี๋ยวให้ดูลูกก็นี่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 ลูกนี้ นี่มันต้องเป็นแดงๆอย่างนี้ กินได้ นี่อะพริคอสจริงๆมันต้องเป็นสีส้มๆ เหมือนพีช เต็มต้นเลยไป next station
Victory money.
นี่ก็ใช่เยอะไปหมดเลย ไปเก็บเชอร์รี่กันค่ะวันนี้ นี่ นี่อีกแล้ว ดูสิ เขาเริ่มม่วงแล้วค่ะ
Cherry.
Getting down is it not dark?
It's okay. Papa like.
อะไร Really sour.
Papa like sour.
อะไร sour
Cherry good for your heart, good for organization system.
อืม นี่นะคะ
Cherry.
เชอรี่ อันนี้กำลังเล็กอยู่นะคะ นี่ม่วงอ่ะ ดูทุกคน กินไม่ทันก็ร่วงไปหมดแล้วเนี่ย ใช่ไหม
ใช่
อ่ะต้นนี้ต้นนี้ไปใส่กับข้าว จะเป็นดอก อันนี้ก็พีชอยู่ข้างบ้าน เนี่ย เยอะมากเลยแต่ว่าจะไม่รู้จัก เริ่มหนักแล้วอะ very heavy.
โหยโห
How the behind behind
This guy still not ready,
No, still baby.
but can taste.
ไม่เอา sour ดูดิมันเล็กนิดเดียวเอง
Mm.
ไม่ชอบหมวกมากเลย
Sour. Jungle.
Jungle.
นี่อีกต้นหนึ่งแต่ว่าต้นนี้ไม่ม่วงต้นข้างหน้าม่วงกว่า This one is not dark too much. Just over there for trees
Enough.
dark. นี่อันนี้มาข้างๆ ก็มีอีก two two
Two, three.
Two three. I want to go there. Where is it?
Go straight.
ทุกคนไปตอนถูก นี่ทูอันนี้เป็นต้นโปรดเลย ต้องมากินในเวลาที่เราอยากถ่ายท้อง เหมือนนอน อืม
The two, three. Cherry.
อะไรเยอะๆเนี่ยเขาเรียกอะไรเชอร์รี่แฝดชวิง
Ten.
อืม
Right.
อืม หวานสวิต
Tastes good.
อืม อันนี้มันจะหวาน อันแดงๆจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็เริ่มไอ้นี่แล้วอะเดินเก็บกินไปแบบนี้ คลิปนี้พามาเก็บเชอรี่เชอรี่แดดมันอยู่ฝั่งนี้มองไม่ค่อยเห็นค่ะ ไป นี่อีกต้น มีอีกนะ ข้างหลังก็มี behind the over there have too
Have a lot.
behind the auntie garden มีเยอะมาก มีไม่มีเสร็จ
Should go take care of the auntie garden too. Have a lot.
<laughs> ไปเอาของเขา นี่ก็เชอรี่ นี่เชอรี่
Cherry.
แต่ว่าไม่ dark
You see the leaves just like this?
ไม่
This is cherry tree.
แต่มันมันไม่ไม่ขำนี่ทุกคนโอ้อันนี้ในไทยก็โลละเท่าไหร่ห้าร้อยกรัมก็ประมาณสองสามร้อยแล้วอะอันเนี้ย ใช่ไหม
Yes.
Subscribe เลยไหม
Subscribe.
<laughs>
Subscribe the channel.
ค่ะทุกคนมาเก็บเชอรี่นะ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้แบบเยอะมาก เพราะว่ามันร้อน วันนี้ สี่สิบ องศา
พรุ่งนี้แอฟริกา
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดูแอปพลิคอสแต่ว่ามันยังไม่เหลืองมาก How to go there
Jump.
ไม่ได้ นี่ก็ tooth I asked Papa already this one tooth
Yeah, this is.
tooth เยอะมาก What is that? ไปกันต่อ ยังไม่ subscribe
The tooth. I am collecting the tooth tree behind.
ไปดูต้น ทูสบิ๊กกันนะคะ เขาทำวิธีในการเก็บทูสแบบว่าให้มันตกลงมาเองอะ แล้วก็เอาไปทำเป็นทูสแห้งอบแห้งนะ มาดูกัน นี่ถึงแล้วนะคะ อันนี้ประมาณสิบกิโลได้ โอ้ย but getting over
Get have to dry, dry and sell.
ต้องทำให้มันเป็นอบแห้งแล้วเอาไปขายได้
Have to dry and sell.
ลูกอะไรดักดาว
Have to be like that, but it's so sweet.
เหมือนดักแด้บ้านเราอะที่เอาไป ทอดอะ
The next tree also like this.
เนี่ย ต้นเขา เนี่ย มีลูก
Another.
แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่ พวกต้นใหญ่ๆอะลูกจะเยอะเราก็กางร่มให้มันแบบเก็บได้ด้วย แบบนี้
Getting drop.
ดู
Getting drop.
นั่นไง นู่น
It's too very good.
เนี่ย มันจะมีอยู่สามแบบนะ แบบนี้ เอ่อ this is another type right?
Yes.
Difference over there.
Get another type.
อันนี้จะหวานหวาน อันนี้หวานเลย อันนี้มันเป็นแบบสีขาวๆ This is white.
White color.
อีกอันนึงมันจะเป็นเหมือนมันมีเม็ดเม็ดอยู่ที่ผิว
Like
จะไม่ค่อยหวานมาก
the white color.
นี่ เนี่ย อันเนี้ย white color จะเหมือนองุ่น กินเข้าไปได้เลย
Get on the tree, you can see a lot of.
เยอะมาก แต่ว่าเนี้ยยังไม่ตกนะคะ เพราะว่าเพิ่งออกมาใหม่เนี่ยเนี่ยนี่ด้วย มันก็จะกางแบบเนี้ย ให้ลูกมันตกลงมา แล้วค่อยไปเก็บเอา หรือบางทีก็ขึ้นไปปีนบนต้นไม้แล้วก็ขย่มขย่มลงมา มันก็จะแบบต้องเก็บแบบนี้ โอเคค่ะ นี่ อันนั้นน่ะ อันนี้เป็นแบบหนึ่ง อันนี้มันจะมีขนอยู่ข้างนอก
Different time.
อันนี้อีก type หนึ่ง yeah different type ไงเนี่ยมันจะมีขน อันนั้นนะไม่มี เนี่ย นี่ เนี่ยมันจะมีเม็ดเม็ดสีดำๆด้วยค่ะ นี่อืมหวาน เก็บไม่หมดตกร่วงหมดแล้วไปร้อนตอนนี้บ่ายสอง แดดร้อนมาก เอาเชอร์รี่ไปล้างกัน อันนี้เหมือนต้นแคร์ What is this apricot?
This one? Yes.
ใช่นี่ค่ะ apricot
Little apricot. These are so young.
แล้วก็มีของ แม่
Two years.
อันนี้น่าจะผักมะเขือเทศปะ
Have food, you can see fruit here.
<laughs> ใช่ค่ะที่
Little bit of fruit here.
apricot oh no What is แล้วก็มีต้นแคร์บ้านเราด้วยนะ ดอกแคร์ข้างหน้า this อันนี้ไม่ใช่ this this ดอกแคร์
Yes, I have.
มันจะมีดอกสีขาวที่เป็นงองอดอกแคร์เราก็ไปต้มได้
I found flower like this, flower.
Yeah, flower white อันนี้มันเป็นดอกไม้เรา มันจะต้องเป็นอีกแบบหนึ่งสีขาวๆเนี่ย อันนี้กระถินหรือเปล่าวะเนี่ย ลูกไรกระถิน เหมือนกระถินบ้านเราเนี่ย is with ส้มตำ
Okay.
behind room have นี่ นี่หมดเลยไปทุกคนวันนี้จุงก็พามาเก็บเชอร์รี่นะคะ เดี๋ยวเอาเชอร์รี่ไปล้างก่อนคลิปนี้ก็พามาเก็บเชอร์รี่
A lot.
Pick out cherry a lot of จริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่ไปไม่ถึงมันอยู่ข้างในมันร้อน โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพาไปเก็บแอปริคอต
Tomorrow.
<laughs> tomorrow
พรุ่งนี้
another clip นะคะ วันนี้อย่าลืม
Bye.
<laughs> ชอบหมวกไหม <laughs> กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวพาไปเที่ยวสวนใหม่เนาะ ไม่ได้ออกไปไหนก็ทำคลิปเกี่ยวกับสวนนะคะ นี่ Please follow us. Don't forget subscribe follow เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย.